ให้มาประชิด วัดมังกรฟ้าอายุนับร้อยใกล้ถึงภัยพิบัติ จะสูญเสียพลังวัดให้กับเด็กวันซืนคนนี้เจ้าคิดว่ามันคุ้มแล้วเหรอ
โอ้ อาจารย์ท่านพูดถูกแล้ว
โอ้โห ที่แท้แต่ซื้อกูยงนี่เองเจิ้นหมิงขอขมาที่ได้เสียมารยาทไป
อาจารย์กูหยงเข้าฌานมาหลายสิบปีมีแต่เราศิษย์พี่น้องที่ได้เข้าคารวะศิษย์คนอื่นๆในมังกรฟ้าไม่เคยเห็นหน้าของท่านอาจารย์บางคนนึกว่าอาจารย์มรณภาพไปแล้วด้วย
เรื่องราวมีก่อนมีหลัง ราชครูจิวหมอจื่ออ๋องตาหลุนหมิงแห่งเมืองถูกวะ จะมาถึงแล้วเจินหมิงจะสมควรมารวมรับรู้เรื่องนี้